หมดโอ้โหวายแบบนี้สวยๆงามๆจึ้งๆ165เป็นกำไรของเราโคตร win เลยท่านผู้ชมบอกเลย big win ออกด้วย
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
สวัสดีนักปั่นกันทุกคนด้วยนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fortuna Channel นะคะUFA PJ88 กับเกมวันนี้โรมาทุน 99 ท่านผู้ชมสุดเด็ด สูตรเดิมสูตรดีไม่เปลี่ยนใจ 1.5 จัดไปคือสูตรลักล่อของฟอร์จูนฉบับฟอร์จูนเดอร์ โอเครับมา 1 นะจ๊ะ combo นี้ 4.5 ท่านผู้ชมแตก bet ไปแล้วโอ้โห combo นี้ไม่มา 7.5 แล้วจ้ะวาย1ตัวแบบนี้สวยๆจึงๆรับมา 15อ้าวรู้เรื่องไปแล้วท่านผู้ชมโอเคแตกไปที่ 10.5 บ้างพี่ว่ายังไงพี่ว่ายังไง10.5 มาไหมโอ้ยยังไม่มา 13.5 ละจ้ะโอ้โหโบนัสไม่เข้าเลยที่ 15 โอ้มาแล้วองุ่นดอกนี้ฟันโบนัสไปอีกหนึ่งตัวนะจ๊ะปุบปับรับโชคกันจริงๆเลย ที่10ที่ 9 ดีกว่าท่านผู้ชมแตกขยับกลับมาที่ 9 มันยังไม่แตกนะที่ 12เอารู้เรื่องกันไปแล้วดอกนี้ครึ่งแผง 24ท่านผู้ชมรับมา 1 เท่าตัวโอเคแตก bet ไปที่ 13.5 แต่ขยับขึ้นทีละเรื่อยๆนะ 13.5 ดอกนี้โอ้ยแมวไม่มา 15 ว่ายังไงโอ้ย ที่ 15 เรื่อยๆหมดก็หมดโอ้โหวายแบบนี้สวยๆงามๆจึงๆ165เป็นกำไรของเราโคตร win เลยท่านผู้ชมบอกเลย big win ออกด้วยสูเป็นไงล่ะจ้าทีนี้หน้าเงิบหน้าเงยกันไปเลยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกสักนิดสักหน่อยนะ วัยรุ่นใจร้อนนะ15ไปอุ้ยองุ่นไม่แตกแตกไปที่ 30 ดอกนี้สวยงามสวยงามรับมา 20 combo ที่ 2 จะเป็นกำไรไหมจะเป็นกำไรไหมโอ้โหเป็นกำไรทันทีนะโอ้ยขวานแตกไหมโอ้โห สล็อตหน้าสวยแต่มันไปไม่ถึงฝันนะแตกกลับมาที่ 15ท่านผู้ชมดอกนี้ยังสวยยังจึ้งอีก 10ท่านผู้ชม โอเค very good นะจ๊ะแตกไปที่ 30 30 15 สลับกันนะช่วง late game แบบนี้160โคตรสะใจเลยว่ะจริงๆนะจ๊ะ combo ใหญ่มันเข้าตอน bet เยอะมันดีนะท่านผู้ชมบอกเลย312แล้วตอนนี้นะกำไรมาแบบพรึบพรับพรึบพรับกันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะโอเคแตกไปที่15โอ้โหดอกนี้ยังรับมาอีก30ท่านผู้ชมอีก1เท่าตัวโอ้ยคงต้องจอดคงต้องพอคงต้องจอดคงต้องพอไว้ตรงนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะวันนี้บวกโคตรรัวเลยจ้ะแม่บ๊ายบายจ้า